ได้รับแรงบันดาลใจมากมายจากสไตล์การเล่นของริยาด มาห์เรซ ชื่นชมโรดริโก้ระดับยกให้เป็นหนึ่งในไอดอล บูชาโรนัลดินโญ่และโรนัลโด อาร์ ไนน์ ไว้บนหิ้ง ตัวตัวกับกูไหม ได้หมดอะทักษะดวลอย่างเทพครับคนนี้ ซาวินโญ่ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอจากเด็กเลี้ยงวัวสู่เทพเลี้ยงบอล ซาวินโญ่ ปีกตัวร้ายกาจชาติบราซิล ปีกตัวแรงคนนี้เป็นสายป่วนกองหลังสายพรสวรรค์แบบบราซิล เขาโคตรดีใจที่แมนซิตี้เลือกเขาเข้าทีม มาปุ๊บก็หวานปั๊บ เลือกรับเบอร์ ยี่สิบหก สานต่อ legend ของริยาด มาห์เรซ พร้อมกับบอกว่าที่นี่คือทีมที่ดีที่สุดในโลก น่าคิดนะครับว่าที่นี่จะพัฒนาเขาไปได้ไกลขนาดไหนกัน ในมือของโค้ชโค้ชเป๊ป กัวเดียโอล่าน่าชื่นชมครับ เพราะว่าที่นี่คือที่ที่เขาใฝ่ฝันอยากมาเล่นตั้งแต่ยังเด็ก ตอนนี้เด็กคนนั้นมาถึงจุดหมายที่เด็กคนนั้นเคยคิดฝัน โตมาในฟาร์มกับครอบครัวใหญ่อบอุ่น บรรยากาศแบบบ้านไร่ชนบทที่เซามาเตอุส เป็นเขตเทศบาลเล็กๆ บนชายฝั่งตะวันออกของบราซิล ซึ่งก่อตั้งโดยอาณานิคมโปรตุเกสในศตวรรษที่ สิบหก ครอบครัวของเขามีวิถีชีวิตแบบเกษตรกร ปลูกผักปลูกพืช มีปศุสัตว์ รับจ้างดูแลไร่ ดูแลสวน อะไรในฟาร์มเนี่ยต้องบอกว่าซาวินโญ่ทำเป็น ตั้งแต่รีดนมวัว ต้อนสัตว์เข้าคอก หว่านเมล็ด ผักกาดกระเจี๊ยบ และมะเขือเทศ ผสมอาหารสัตว์ก็ได้ ซาวินโญ่มีความสุขกับกิจวัตรประจำวันในฟาร์ม แต่เมื่อความสามารถด้านฟุตบอลของเขาปรากฏชัดตั้งแต่อายุยังน้อย เขาจึงต้องเปลี่ยนแปลงผักไปเป็นสนามฟุตบอลเฉพาะกิจ เขาแฮปปี้และมีความทรงจำที่ดีในวัยเด็กอย่างมาก ไม่รวยล้นฟ้าแต่ก็ไม่แร้นแค้น และบ้านนี้ก็ทำงานกันอยู่เสมอ เพื่อให้ซาวินโญ่ไม่ได้รู้สึกขาดอะไร ตัวของเขาเองก็ทำงานในฟาร์มเพื่อหารายได้เล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะได้ซื้ออะไรที่อยากได้ซาวินโญ่อาศัยอยู่ในฟาร์มมาโดยตลอด และมีความสุขกับชีวิตที่เงียบสงบ และคิดถึงบ้านเสมอยามที่ต้องจากมาไกล เพราะแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาคือ ครอบครัวครับ นักฟุตบอลชาวบราซิลก็มักจะถูกมองว่าคือผลผลิตจากความแร้นแค้น ความอดยากจนต้องต่อสู้อย่างหนักบนเส้นทางนี้ทำให้บทฟุตบอลของแต่ละคนนั้นยิ่งใหญ่ไม่เหมือนใคร แต่ซาวินโญ่แตกต่างออกไป พอเติบใหญ่ขึ้น เขาต้องจากบ้านไป สิบ ชั่วโมง เพื่อขยับขึ้นสู่สโมสรแอตเลติโกมิเนโรตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปีเล่นด้วยความจวดจ้าดเป็นเครื่องนวดกองหลังชั้นดี จนถูกดันขึ้นชุดใหญ่ตอนอายุเพียงแค่ สิบหก ปี และทำฟอร์มได้ดี นั่นคือสอนดอกแรกที่แผงไปยังยุโรปแมนซิตี้เลยมีเขาอยู่ในเรดาร์ตัวของซาวินโญ่เองก็ติดตามแมนซิตี้มาตั้งแต่ตอนนั้น เพราะสไตล์ของซิตี้มันโดนเส้นเข้าอย่างจัง ดูแล้วมีความสุขในรูปเกมที่สวยงาม และในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง เขาก็ถูกเปิดตัวในฐานะนักเตะของทรัวที่ตอนนั้นเล่นอยู่ในลีกเอิงแต่เบื้องลึกเบื้องหลังคือซาวินโญ่ไม่ได้ทำสัญญากับทัวร์แต่เซ็นสัญญากับซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปมหาอำนาจบริษัทฟุตบอล ซึ่งมีเครือข่ายเชื่อมโยงกันกับทั้งแมนซิตี้ทัวร์และจิโรนากับบ้านเดียวกันทั้งนั้น นั่นแหละครับ เมื่อเขามาถึงเขาก็ถูกส่งไปอบรมประสบการณ์ที่ พี เอส วี ไฮโฮเฟนในลีกดัตช์ช่วงแรกๆก็ต้องดิ้นรนในทีมสำรองของ พี เอส วี ไฮโฮเฟนแต่ก็เป็นการสตาร์ทชีวิตใหม่ได้น่าสนใจ ดูมีแวว ดูว่าจะไปได้ เขาถูกส่งไปยังจิโรนาอีกต่อ และซาวินโญ่ก็เข้าสู่ภาวะร่างทองเต็มตัวที่นั่น Impact ที่เขามอบให้กับจิโรนานั้น Amazing มากๆ ร่ายฟอร์มได้แบบถูกใจวัยรุ่น ทักษะการดวลตัวต่อตัวของเขาโหดจัดๆ โดดเด่นมาก กล้าเล่น กล้าเลี้ยง กล้าลุย กล้ามุด ฉีกลีกสเปนเป็นริ้วๆ สเต็ปเท้าได้ดีไม่พอ ร่างกายส่วนบนยังโยกได้คล่องแคล่ว ลากแบบคมๆ จนจิโรนาได้ไปเล่นบอลยุโรป บอสเก่าของจิโรนาถึงกับพูดว่า ตั้งแต่การปรากฏตัวของวินิซิอุส ผมไม่เคยเห็นนักเตะที่มีความสามารถในการดวลตัวต่อตัวได้ดีเท่าซาวินโญ่มาก่อน ขณะเดียวกันทัวร์พบกับปัญหาก็ร่วงหล่นจากลีกเอิงไป ซึ่งตั้งแต่มายุโรปซาวินโญ่ยังไม่ได้เล่นให้กับต้นสังกัดจริงๆของเขาคือทัวร์เลยแม้แต่เกมเดียว แต่จุดลงเอยของเขาในตอนนี้ก็เป็นการขยับขึ้นมาบนเวทีที่ใหญ่ที่สุดแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรที่เขาต้องการจะเล่นให้เพียงทีมเดียวเท่านั้น มาถึงก็แจ้งความประสงค์กับทางแมนซิตี้เลยว่าขอใช้ชื่อซาวินโญ่ด้วยการเพิ่มคำว่าอินโยให้เข้ากับชื่อของเขา หรือแปลได้ประมาณว่าเจ้าตัวน้อยตัวเล็กเจ้าหนูในภาษาบราซิล แทนซาวิโอชื่อเล่นชื่อเดิม พร้อมเข้ามาเป็นกำลังสำคัญให้กับแมนซิตี้ที่มั่นใจในความสามารถของเขาอย่างเต็มเปี่ยมเพราะเชื่อว่ายังสดจัดๆและมีศักยภาพที่จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปอีก และทุกคนในสโมสรก็รู้ดีว่าเป๊ปคือคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะช่วยพัฒนาซาวินโญ่ซึ่งบุคลิกแบบซาวินโญ่ที่ไม่ได้อีโก้เวอร์วัง มาแล้วก็ซ้อมหนักพัฒนาร่างกายเพื่อต่อสู้ในลีกอังกฤษ เค ดี บี เคยผสานพลังกับมาเลสสร้างความครั่นคร้ามไปทั่ว ตอนนี้ เค ดี บี ได้น้องใหม่ร้ายกาจสุดๆ คือซาวินโญ่มาช่วยทะลวงให้ แฟนแมนซิตี้ถูกชะตาทันทีที่ได้เห็นเขาในชุดสีฟ้าก็พูดได้เต็มคำว่ายินดีต้อนรับคนนี้ตอบโจทย์จริงๆ รอชมฟอร์มแทบไม่ไหวแล้วซาวินโญ่โซโล่ได้ทั้งหมดในแผงเกมรุก เท้าที่ถนัดคือเท้าซ้าย แต่การยืนประจำการทางขวาเนี่ยเขาถนัดที่สุด เท้าเขาคล่องจัดจนตัวประกบข้องใจว่าอะไรมันจะไวขนาดนั้น รูปร่างของเขามันก็ให้ในสัดส่วนแบบนี้ ความเร็วแบบนี้ เอาลงโคตรยาก ไอ คิว ฟุตบอลของเขาก็ดีมาก เต็มไปด้วยจินตนาการในแบบบราซิลแท้ เล่นไปด้วยความสดชื่น เพลิดเพลินกับเกม ถ้าเขาติดเครื่องเกมรับฝั่งตรงข้ามต้องระวังภัยกันทันที ถ้าเขาทะลวงได้นั่นแสดงว่าโอกาสทำประตูกำลังจะมา นี่คือความน่าตื่นตาตื่นใจอีกครั้งที่แมนซิตี้ตั้งใจนำเสนอให้แฟนบอล เพราะความสุขของเขาคือชอบที่จะทำให้แฟนบอลนั่งไม่ติดเก้าอี้ ฟอร์มกำลังมานะครับ มั่นใจบุกมันแบบไม่เกรงใจใคร ล็อกทีล้มกันระเนระนาดซาวินโญ่เล่นให้กับทีมชาติบราซิลในระดับเยาวชนมาแล้วหลายรุ่น และเขาก็พัฒนาตัวเองจนติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ได้แล้ว เด็กจากบ้านไร่ดินแดนชนบทที่กล้าฝันกำลังบุกลีกใหญ่ เด็กอันตรายคนนี้กำลังรอคอยความท้าทายใหม่ๆในการเล่นในพรีเมียร์ลีกและต้องลงไปเล่นเคียงข้างกับเหล่าผู้เล่นที่เก่งที่สุดในโลก เด็กคนนี้มีของแถมคาดกันว่าจะเป็นของจริงซะด้วย ดูเหมือนว่าจะเดินตามรอยของมาเลสหรือเปล่า หรือว่าเขากำลังจะบรรเลงเพลงแข้งเพื่อสร้างทางเดินที่เป็นของเขาเองซาวินโญ่ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ